ท่านนายกออกมาพูดนะคะเพราะว่ามีการแถลงจากทางด้านของโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุชาบุรพชัยศรีเปิดเผยแบบนี้ว่าพลเอกประยุทธ์นะคะมีการรับทราบกรณีเรื่องที่ทางด้านของนักท่องเที่ยวชาวสวิตเซอร์แลนด์รายนี้ถูกฆ่าเสียชีวิตอยู่ที่ภูเก็ต ท่านนายกบอกว่าขอแสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย ในขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งจากส่วนกลางและพื้นที่จะเร่งสืบสวนข้อเท็จจริงและสั่งรายงานกลับมาให้ทราบ นายกกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการสอบสวนค่ะจับกุมผู้กระทำความผิดให้ได้โดยเร็วที่สุด เน้นย้ำนะคะให้ทุกส่วนราชการเพิ่มความเข้มงวดดูแลนักท่องเที่ยวตามโครงการให้ได้มาก และยังมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไปประสานหน่วยงานต่างๆให้ยกระดับมาตรการสาธารณสุขและความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติโดยเร็วขอให้คนไทยช่วยกันรักษาภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยโดยเฉพาะภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดรายได้กับประเทศ อ่ะอันนี้คุณอนุชาบอกว่าท่านนายกฝากมาแบบนี้ย้ำว่าเข้มงวดแล้วเร่งล่าหาตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วทีนี้คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเรื่องแบบนี้อย่างที่บอกไปว่าในขณะที่บ้านเรากำลังจะพยายามฟื้นฟูในเรื่องของเศรษฐกิจแต่มาเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมันกระทบเป็นวงกว้างจริงๆนะคะเพราะคนที่โดยเฉพาะชาวต่างชาติที่เขาคิดว่าเขาจะเดินทางมาประเทศไทยบ้านเรา มันต้องเกิดคำถามแล้วแหละว่ามาแล้วฉันจะปลอดภัยไหม
ค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้มันเคยมีมาหลายครั้งละที่นักท่องเที่ยวต้องมาเสียชีวิตที่บ้านเราแล้วก็ อย่างว่านะพอเวลามันเกิดข่าวอ่ะพอมันเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ ข่าวในประเทศเขาอ่ะมันก็จะต้องถูกประโคมข่าวแบบหนักมากเพราะว่ามันเป็นพลเมืองของบ้านเขาถูกไหม
ค่ะ
เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยว คนไทย ไปเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดสิ่งอื่นสิ่งใดนะคะที่ต่างประเทศบ้านเราเองก็ต้องประโคมข่าวเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้มันไปทั่วโลกแล้วมันไม่ได้ไปแค่สวิตเซอร์แลนด์ ที่สำคัญเนี่ยคืออย่างที่บอกเธอเองก็มีตำแหน่ง หน้าที่ทางการทูตด้วยโอ้โหดิฉันเชื่อว่ามันจะต้องมีอะไร กลับมาอีกที่ค่อนข้างเสียหายอย่างมหาศาลพอสมควรสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นณเวลานี้และเชื่อว่าทุกคนกำลังรอก็คือการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่เราคาดหวังว่าจะสามารถจับกุมตัวคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วที่สุด คงต้องเป็นอย่างนั้น
ค่ะ หวังว่าต้องเร็วที่สุดนะคะ
อืม
เพื่อที่จะได้กระจ่าง
อืม
นะคะ
และคำถามคืออยากจะถามนะถ้าได้ตัวคนร้าย ทำไปทำไม ทำเขาทำไมนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันแล้วว่าจากสภาพศพ มันเป็นการฆาตกรรมอำพรางแน่ๆไม่ใช่การเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุด้วยตัวเองด้วย
ค่ะ
ลักษณะการเอาหินวางทับไว้เพื่อไม่ให้ศพลอยน้ำขึ้นมาแต่ขาของตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยมันโผล่พ้นน้ำตรงนี้น่าสนใจค่ะ ยังไงสิ่งอื่นใดเลยนะคะ ทีมข่าวช่อง WeR News ก็ขอแสดงความเสียใจนะคะกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตคุณนิโคด้วยค่ะ
WeR News ข่าวในมือคุณ